สบายดีท่านผู้ชมทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ฝั่งไทยฝั่ง,าง,างลาวซาตทางประเทศท,ท,ทุกท่านเมื่อนี้ข้าพเจ้าสิพาประดาานมาเบิง่งการเย็ดกับดักกลุ่งเนาะการด้วยตุกพลาสติกหรือว่าขวดพลาสติกต่อไปครับสมได้เลยเนาะนี่เม่นอุปกรณ์เนาะอันนี้เม่นตุกพลาสติก หรือว่าขวดพลาสติกแล้วก็นมีดคัตเตอ์เนาะที่ว่าเขาจะนำใส่การเหย็ดกับดักใส่กุ่งใส่กุ่งใส่ปลาเนาะแล้วก็มีเล็กซีที่ว่าเขาค้างไฟที่ว่าเขาจะมาสีให้มันเป็นหูแบบนี้เนาะที่ว่าสีแล้วเป็นหู ต่อไปแมนมาหาสมนี่เราก็จะสีแบบนี้เนาะเป็นหูเป็นหู gua ni dekat situ ini pecahan patut ก็จะได้ประมาณนี้เนะหลังจากนั้นเฮาก็เอาเล็กมาสีที่ตางไฟจะเป็นหูแล้วก็ไม้มาเสียบหลังจากที่สร้างสําเร็จก็จะได้ประมาณนี้เนาะกับดักใส่กุ้งด้วยตุกอย่างตุกพลาสติก หรือว่าด้วยขวดพลาสติกถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นหลังจากนั้นเราก็จะไปใส่เอากุ้งเนาะ